สวัสดีครับนะครับผมพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องครับผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่กับคอกควายน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบนะจ้าสิบธันวาสองห้าหกแปดนะจ้าพี่น้อง
นำมาให้พี่น้องเขาชมจากรายการครับ
มื้อนี้มีมาสองตัวสองรายการที่เด็ดคือกันเลยจ้า
นะครับพี่น้องสองรายการครับพี่น้อง
จ้า
นะครับรับรองว่าสวยงามตรงปกแน่นอนครับวันนี้ครับพี่น้องนะครับรับประกันคุณภาพเพื่อเก้าครับ
แม่จ้า
ที่สำคัญราคาเกษตรกรเนาะครับผม
จ้า
นะครับพี่น้องเขาสามารถไปต่อได้แน่นอนครับผมนำมาฝากสองรายการ
จ้า
นะครับผมเอาที่ตั้งของคอกนะครับ
ที่ตั้งของคอกก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับฝากโปรโมชั่นของคอกเขานะครับผม
โปรโมชั่นของเฮาก็จะจัดส่งฟรีให้จ้าแล้วก็แถมเสื้อกับบักกะลิงคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง
นะครับผมบ่ว่าสิซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะครับผมพี่น้องสามารถนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับพี่น้องนะครับอยากเปลี่ยนควายนะครับควายเก่าออกนะครับพี่น้องอยากเอาสายใหม่ๆสายพัฒนาเข้าไปเนาะครับผม
แม่นจ้า จ้า
ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยครับพี่น้อง รายการที่หนึ่งนะครับตัวนี้รายละเอียดให้พี่น้องเขาฟังนะครับ
จ้ารายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นสาวน้อยฟันน้ำนมนะจ้า เป็นลูกสาวของเจ้าไม้จ้าอายุ สิบหกเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกลบจ้า
เนี่ยครับพี่น้องเบิ้งครับตัวนี้โครงสร้างลำตัว สุดยอดเลยนะครับผม
จ้า
นะครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งคอนะครับตัวนี้คอบักใหญ่เลยครับผมคอเป็นสั้นเป็นสั้นเลยครับพี่น้อง นะครับบั้นท้ายหางก็สวยมากๆครับพี่น้องตัวนี้จุดเด่นๆนะคือนะครับโครงสร้างลำตัวแล้วก็ท้ายหางสวยนะครับ
แม่นจ้า
นะครับเอาช่วงหน้าเพิ่นมาเบิ้งนะครับนี่
หน้าสวยจ้า
นะครับตัวนี้พันธุกรรมนะครับทายาทของเจ้าไม้เนาะครับผม
แม่นจ้า
นี่ครับพี่น้องเบิ้งช่วงหน้านี่ครับใหญ่มากๆเลยครับพี่น้อง เขาหูจักแม่เพิ่นบ่ครับตัวนี้
แม่เพิ่นเป็นลูกเบิ่มนะจ้าลูกเบิ่มที่สูงร้อยห้าสิบห้าจ้า
นะครับผมแม่นะครับเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
แม่นจ้า
นะครับผมมาบวกกับพ่อเจ้าไม้ครับพี่น้องนะครับลงโตสวยงามเลยครับตัวนี้นะครับ หมุนให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับนี่
มาลูกมา
นี่ครับพี่น้องอยากให้พี่น้องเขาเบิ้งรอบๆซะก่อนครับผมตัวนี้ นะครับสวยงามมากเลยครับพี่น้องเบิ้งครับท้ายหางเพิ่นนะครับหางหางงามแล้วครับผม
จ้าหางสวยหางยาวดี
นะครับจูงขึ้นมาเลยครับบัดนี้
ปานหางมาเพื่อจ้า
นะครับโครงสร้างโดยรอบถือว่าสมส่วนดีมากๆแล้วครับตัวนี้
แม่นจ้า
นะครับชัดเจนได้ครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ครับลูกสาวเจ้าไม้นะครับสาวน้อยฟันน้ำนม
จ้า
นะครับพี่น้องพันธุกรรมของควายยักษ์เลยครับตัวนี้ นะครับผู้ใดอยากได้อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องนะครับตัวนี้เอาราคาให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงนะครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ที่หกหมื่นห้าพันบาทจ้าราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เด้อจ้า
เนี่ยครับผมหกหมื่นห้าพันบาท
แม่นจ้า
เป็นราคาเปิดต่อรองนะครับผม
จ้า
นะครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลสามารถโทรมาต่อรองสอบถามกันได้เลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับตัวนี้เอาไปรุ่นร้อยห้าสิบบวกสบายมากเลยครับพี่น้องนะครับพ่อกันใหญ่แม่กันใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับใหญ่อยู่แล้วครับพี่น้องเบิ้งอายุซ้ำนี่ครับพี่น้องก็ยังความสูงมาดีเลยครับ
แม่นจ้ายังฟันน้ำนมอยู่เลยจ้า
นะครับบัดนี้จูงกว้างๆให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับบัดนี้
กินหญ้าก็เก่งนะจ้าเล็มหญ้าอยู่หน้าบ้านนี่ละจ้า
นะครับผมเบิ้งเลยครับจุงกว้างๆนะครับเราเอาไปเลี้ยงหญ้าพี่น้องเขาเบิ้งกันเลยครับนะครับสวยงามแบบนี้บ่มีตำหนิไส้นะครับผม
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งกว้างๆเลยครับตัวนี้นะครับควายงามควายยักษ์อันในอนาคตเลยครับพี่น้องนะครับสวยงามมากเลยครับพี่น้องกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ
จ้ะ
จุดเด่นนะครับพี่น้องบั้นท้ายหางครับเบิ้งสวยงามมากแล้วที่สำคัญการกินยาของเพื่อนนะครับผม
แม่นกินยาเก่งกินยาดีจ้ะ
นะครับ เอาไปผูกไว้มองได้ไก่แปลนมองหันครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับกินยานี่สุดยอดครับพี่น้องเบิ้งเอานี่ครับประกอบการตัดสินใจนะครับพี่น้องเขาผู้ใดหาอยู่ครับผมนะครับสายเลือดพันธุกรรมที่ชัดเจนมากครับพี่น้องนะครับบัดนี้เอามาจัดทายพี่น้องเขาเบิ้งอีกจักรอบครับบัดนี้นะครับ
จ้ะมาลูกมา
มาทวนให้พี่น้องเขาเบิ้งเนาะครับ
เดี๋ยวจังกินมาเร็ว
นะครับ
ขึ้นมา
ผู้ใดหานะครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับผมนะครับพี่น้องสุดยอดในพันธุกรรมเลยครับตัวนี้นะครับทวนให้พี่น้องมาฟังอีกรอบนะครับนี่
จ้าตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเจ้าไม้จ้ะสาวน้อยฟันน้ำนม อายุ สิบหก เดือนกับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกลบจ้ะเกิดจากแม่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแม่เพิ่นเป็นลูกปุ่มพันล้านนะจ๊ะ
นะครับผมราคา
ราคาเปิดไปที่ หกหมื่นห้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
นะครับมากำกันกับโทรมาเนาะครับผมต่อรองราคากันได้คือเก้าครับพี่น้องนะครับวันนี้ไทยให้เบิ้งยาวๆจังน้อยครับมีสองรายการนะครับผมสวยงามมากครับแต่มีบ่มีเนาะครับผม
จ้ะ จ้ะ บ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับพี่น้องไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับบัดนี้มาเบิ้งครับพี่น้องรายการที่สองตัวนี้รายละเอียดเพิ่นเลยครับ
จ้ะรายละเอียดตอนนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อบิ๊กอุทัยจ้ะบิ๊กอุทัยความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบจ้ะอายุ
นะครับ
สิบแปด เดือน
อายุสิบแปดเดือนนะครับตัวนี้ก็ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับผม
แม่จ้ะ แม่จ้ะสาวน้อยฟันน้ำนมคือกันจ้ะ
ผู้ใดหาสายเลือดอุทัยครับพี่น้องตัวนี้นะครับลูกสาวบิ๊กอุทัยครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับความยาวความสูงโครงสร้างได้เลยครับตัวนี้นะครับเอาช่วงหน้ามาเบิ้งนะครับ
หน้าสวยจ้ะตาหวาน
นี่ครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนมากครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับหน้าหวานเลยครับตัวนี้นะครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ครับโครงสร้างนะครับลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องนะครับสวยๆงามๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งรอบเพิ่นนะครับตัวนี้เชื่องมากนะครับ
หูเชื่องจ้ะตับตั้งไว้ใส่กระยู
นะครับพี่น้องเบิ้งครับบั้นท้ายหางก็สวยครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าลงโตขึ้นกันครับตัวนี้ได้ความยาวความสูงมาเด่นในเรื่องโครงสร้างนะครับผม
จ้ะ
นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องบัดนี้มาฟังราคากันเลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทจ้ะจ้ะ
นะครับผมห้าหมื่นห้าพันบาท
แม่จ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับเป็นราคาเปิดนะครับผม
แม่จ้ะ
พี่น้องเขานะครับสนใจต่อรองสอบถามกันได้นะครับพี่น้องเบิ้งครับให้เบิ้งช่วงท้ายช่วงหางเพิ่นนะครับบั้นท้ายหางสวยครับพี่น้องโครงสร้างดีนะครับคอขาหลังใหญ่ครับพี่น้องนะครับเบิ้งทางหน้านะครับบัดนี้
หน้าสวย ตัวนี้ผู้ใดผู้ใดอยากยกคู่ไปกันมีราคาให้เด้อจ้ะ
นะครับได้สุดยอดพันธุกรรมทั้งคู่เลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะต่อรองกันมาเลยจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับช่วงหน้าเพิ่นนะครับผมหน้าตาสวยครับพี่น้องอัตลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับหูใหญ่ใบตองซาดครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวชัดเจน
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับ กีบเล็บกีบเท้าก็สวยเนาะครับผม
จ้ะบ่ได้ตบบ่ได้แต่งเลยจ้ะ
นะครับตำนี้บ่มีเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิเลยจ้ะ
ยางเลยครับอันนี้
มาลูกมา กินยากินเฟียงดีจ้ะตัวนี้ เดินก็งามบ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับผมสวยงามครับ แม่สาวนะครับ ลูกสาวบิ๊กอุทัยครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับหาสายนี้อยู่ครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนครับกว่าเพิ่นสิได้ผสมนะครับกว่าสิได้เต็มอายุ
แม่นจ้ะ
นะครับความสูงไปไกลหลายกว่านี้ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับไว้งามๆราคาแบบนี้ครับพี่น้องจับต้องได้ราคาไปต่อได้แน่นอนครับผมนะครับมีงบบ่ถึงก็โทรมาโลดครับพี่น้อง
แม่นจ้ะมีงบมีทุนเท่าใดโทรมาเลยจ้ะจัดไปเลยจ้ะสองสาว
นะครับบางที่อยู่ไกลเขาก็ไปส่งให้ได้นะครับผม
จ้ะ
อยู่ไกลนะครับก็ไปส่งมาคือกันครับว่าหันเชียงใหม่นะครับผม
แม่นจ้ะ
<laughs> นะครับพี่น้องทั่วประเทศเลยครับผมผู้ใดหาควายไปเลี้ยงนะครับผมนะครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับไปต่อได้ครับผมสวยงามรายการที่สองตัวนี้
จ้ะ
นะครับลูกสาว
ลูกสาวบิ๊กอุทัยจ้ะอายุสิบแปดเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบจ้ะ
นะครับผมราคาเปิดครับ
ราคาเปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับราคาเปิดสอบถามนะครับได้ทุกตัวครับพี่น้องขอรูปภาพทางไลน์ครับหรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้สะดวกมาอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง
แม่จ้ะ จ้ะ
แวะมาชมเอาตัวจริงอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ฝาก เอฟ ซี พี่น้องเขาไว้นะครับ
จ้ะก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยจ้ะมีควายงามราคาเกษตรกรให้พี่อีพ่ออีแม่เบิ่งคือเก่าละจ้ะ
นะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนกับโทรมาโลดครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
สอบถามกันได้ทุกตัวครับพี่น้องนะครับอยากเปลี่ยนควายเก่าออกนะครับอยากเอาควายสายพัฒนาเข้าไปไว้ครับพี่น้องนะครับได้เบิดนะครับผมนะครับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ สวัสดีจ้า